City hatchback กับงบของแต่ง 80,000 นิดๆ ได้ของดีมีคุณภาพทุกชิ้น คันนี้ทำอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูdetail กันครับ ตัวล้อเลือกใช้เป็น ZE40 ขอบ 16 กว้าง 7 ออฟ35 ตัวนี้จะเป็นงาน NK ครับ สี DJM แล้วก็มีฝาปิดกลางด้วยคู่กับยางคุณภาพ
จับ
Toyo CR1 สเปค 195 55 16 ส่วนของน็อตล้อ จุ๊บลมปลอกกันสั่นผมดูแลให้ชุดโหลดคุณภาพครับ
จัด
Head Drive S Spec ตัวท็อปปรับ 30 ระดับ รับประกัน 2 ปี ตัวนี้ผมให้เป็นตัวจบของ
ปี
City Hatchback และรถโหลดควรมีครับ แผ่นใต้เครื่อง underguard แผ่นอลูมิเนียมเกรดหนา เติมชุดท่อ
เติม
JDC ครับไทเทเนียมทรงซูเปอร์สปอร์ตตัวนี้เป็นตัวที่ขายดีมาก เติมออปชั่นของใช้งานครับ ด้วยแอร์หลังของแท้ Honda อุปกรณ์ทุกอย่างตรงรุ่น เพิ่มความดุดันด้วยโลโก้ X นะครับ ในชุดจะมี 3 ชิ้น คันนี้วิ่งเยอะครับ ผมก็แนะนำให้เปลี่ยนเบ้าบนด้วยของแท้ ใช้เวลาไม่นานโช้คทั้ง 4 ต้นก็ถูกติดตั้งเสร็จเรียบร้อยครับ การติดตั้งที่ดีไร้ริ้วรอยพร้อมเก็บซุ้มให้ลูกค้าอย่างดี detail แบบนี้ถ้าเพื่อนๆชอบแวะมาได้เลยครับ
ดี
ในส่วนของชุดท่อใส่ได้เลยตรงรุ่นครับขันน็อต2ตัวจบแผ่น
จบ
underguard ใส่ไปแล้วจะสูงขึ้นกว่าเดิมครับ มีช่อง service ถ่ายน้ำมันเครื่องแล้วก็น้ำมันเกียร์ก่อนส่งงานเราจะปอนน็อตล้อด้วยมือครับน็อตไม่เป็นรอย100%ทรงรถที่ออกมาก็หล่อแบบนี้ครับ
ก่อน
fitment กำลังดีเน้นใช้งานทุกวัน ลูกค้าขับเข้ามาเดิมๆครับให้ผมแนะนำว่าชิ้นไหนดีก็จัดไปตามพี่ปอนครับถ้าลูกค้าพูดมาแบบนี้ผมก็จัดไปครับเลือกของดีให้ลูกค้าทุกอย่างตรงโจทย์ของลูกค้าตามการใช้งานที่สำคัญของที่ใส่ไปจะต้องใช้งานได้จริง feeling ของตัวโช้คเนี่ยสามารถปรับได้กว้างมากๆผมบอกว่าเป็นตัวจบก็คือตัวจบจริงๆส่วนท่อตัวนี้เนี่ยข้อดีก็คือเสียงไม่ดังแม่บ้านไม่บ่นแล้วก็เป็นปลายไทเทเนียมด้วยครับหล่อมากๆในส่วนของชุดโลโก้เนี่ยจะเป็นของแท้ทั้งหมดนะครับจะเป็น
ครับ และ ฟิน ที่ ส่วน
Exet Honda มีทั้งหมด
ด้า
3 ชิ้นจะมีโลโก้ H หน้าหลังแล้วก็คำว่า City ครับเพิ่มมิติให้กับตัวรถได้อีกอย่างหนึ่งส่วนของแอร์หลังเนี่ยสามารถปรับเปิดปิดได้ครับแล้วก็ปรับมุมองศาได้ item นี้จะแก้ปัญหาคนข้างหลังบ่นร้อนครับแนวทางการตกแต่งด้วยครับถ้าใครคิดจะแต่ง
ใน ไอ ฝาก
City ร้านเราเน้นแต่ง City ครบวงจร